กูฝากไปถึงคนที่เกทับคนอีสาน มึงว่าคนอีสานแบบนั้นแบบนี้ ให้กูถามมึงแน่ คนอีสานไปปลูกข้าวเทิงหัวพ่อมึงบ่ หรือว่าคนอีสานไปขอข้าวแม่มึงแดก กูว่ากูก็บ่เคยเฮ็ดแบบนั้นนะ มึงวิเศษวิโสมาจากไส มึงมาดูถูกคนอีสาน มึงบินได้คือนกติ หรือว่ามึงเหาะได้คือเป็ด เฮ้ย ซุมผีเปรต ซุมผีทะลุถุงยางมาเกิด ซุมพ่อกับแม่บ่หยอก ถึงกูสิเกิดอยู่ภาคอีสาน กูก็บ่เคยไปขอข้าวพ่อกับแม่มึงแดกนะ รวยปานใดก็ตายได้คือกัน บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าดอก อย่าเกทับผู้อื่นปานนั้น ตายไปอะ แม้แต่เหรียญเขาหยอดใส่ปากให้มึงอะ มึงก็เอาไปนำบ่ได้ดอก ถ้ามึงว่างหลายนะ มึงเห็นบ่ มึงไปนอนเล่นอยู่ในนั้นเลย ซุมบักพาก
อยากใส่เขาแล้วไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ปากลอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง โยนเลยสันทำกูไปอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนที่เข้าไปเตะหน้ามึง กระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่ง อยากฝาก